สวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะ วันปีใหม่ทุกคนมีอะไรกินกันมั่ง ส่วนเราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกุ้งเลือจากเล็กคืนปีใหม่นะคะ แล้วก็หมูโตหมูก็เลืออยู่เล็กคืนอ๋อนี่งดกุ้ง แล้วก็ต้องน้ำพริกแห้งยาได้เผ็ดๆมากน้ำพริกแห้งผักเยอะมากนะทุกคนเลือจากเล็กคืนมีโลเครือโลเครือนี่เรียกว่า มีผักกาดข้าวไปหน้าว่ารักเดียวกับเอ็มปักมีตอนนี้ค่ะวันปีใหม่สาวน้ำพริกแห้งนี่คนคนไปอีสานก็ไม่รู้จักแน่เลยน้ำน้ำพริกแห้ง
อืม
น้ำพริกแห้งคือเอา
น้ำพริกเรียกร้อย
เคยหรือกะปิไปทิ่มกับดีปรีหัวเทียมแล้วถึงก็ใส่แป้งหวานนิดนึงแค่จะเปรียบเทียบกับโบอีสานกับปลาร้าก็สามารถร่นปลาร้าเหรอ
มันก็น้ำพริกมันก็ปุ้นมันจ่ายปุ้นเออ
ของของปลาอีสานเขา
น้ำจุ่มนั่นเลยเหรอ
ค่ะของปลาอีสานคือเขาจะปลาร้าก็คือแกกัดแกตายได้บางเราก็คือเคยหรือว่าภาษากลางเรียกว่ากะปิ
น้ำจุ่มมันก็ก็ไม่ไงน้ำน้ำจุ่ม
น้ำพริกแห้งหายๆนะคะอืมโทษค่ะคิดได้ไม่โอเคมีเคยอิดบานก็ก็คือไม่อดแล้ว
ก็เอาดูก็เอากรอบมากดูว่า
กินสิไม่กรอบ
หรือมงแล้วว่า
อืมขึ้น
อืม
มันจะมีรสชาติของมัน
โซ่ดูมงไม่ได้ดูมงแล้วก็เปิด
ลูกค้าลูกเคี่ยวเขาว่าอยู่
คืออะไร
ลูกเคี่ยวเขาว่าอยู่แต่บางที่มีแม็กแก้
อืม
กุ้ง
ขอหมูหน่อยจ้า โอ้กินหมดแล้วขอหมู
ผัด
นี่หมูย่างสุดมากนะ
อืมอืมเพราะว่า
เออก็มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนหมูย่าง มันนุ่มดี
แล้วคุณก็นุ่มด้วยนะ
ฮะ มันย่างมันไม่นุ่มเลย